ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรียึดไฟแช็กเถื่อน หนึ่งหมื่นสองพัน อัน ขนขึ้นเรือข้ามน้ำโขงจังหวัดมุกดาหาร ลอบนำเข้าไทย คนร้ายหนีกลับฝั่งลาวไปได้ครับ โดยเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีรับแจ้งว่าจะมีการขนย้ายสินค้าของผิดกฎหมายเข้ามาฝั่งไทย กระทั่งเวลาประมาณตีสี่ตรวจพบเรือหางยาวข้ามแม่น้ำโขงบริเวณบ้านว่าน้อย ตำบลว่าน้อย อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร จากนั้นครับก็มีกลุ่มชายประมาณ หกถึงเจ็ด คนแบกกล่องขึ้นไปวางบนฝั่ง เจ้าหน้าที่จึงขอเข้าตรวจสอบ แต่กลุ่มดังกล่าวรีบถีบหัวเรือขับออกจากฝั่งไทยแล้วก็ข้ามไปยังฝั่งลาวครับ โดยทิ้งแต่กล่องไว้เป็นอนุสรณ์ครับ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบกล่องบรรจุไฟแช็กหกกล่องจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน อัน ลักลอบนำเข้าโดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากร เจ้าหน้าที่จึงขนย้ายมาที่ฐานปฏิบัติการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี บ้านบางทรายน้อย อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร ก่อนส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรมุกดาหารดำเนินคดีต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์